ค่ะ อากาศยามเช้าเนาะหนาวหนาว เฮ้ยหนาวหนาวจริงๆเลย เฮ้ยหนาวหนาวหนาวขนาดนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ หนาว หนาวขนาดเนาะ เนาะบ้าน บ้านสนามเหนือ หนาวก็ อุ้ยหมอกเห็นบ่น่ะ หมอกหนาก็ค่ะ อืม หมอกหนาขนาดเลยเนาะ นี่ค่ะ <laughs> หนาวไหมลูก หนาวก็ หนาวเนาะ